เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้กับผมเช่นเคยครับ CAT ORDER นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Princess Connect Re Dive นะฮะโอเคฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำไฮไลท์นี้ขึ้นมาฮะไฮไลท์เกลือนั่นเองนะฮะกาชาพาเกลือเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าหลังจากที่กิจกรรมนี้เข้ามาฮะทำให้เราได้เปิดฟรีใช่ไหมทุกวันทุกวันฮะวันละ10 ครั้งเนาะเปิดฟรี10 ครั้งเนี่ยตั้งแต่วันที่กิจกรรมเข้ามาแรกๆฮะจนถึงกิจกรรม จนถึงวันนี้วันนี้ที่ผมเปิดเนี่ยผมได้ตัวละครตัวนี้มาเมื่อไหร่เนาะโอเคทางตัวละครตัวใหม่นี้มันจะเป็นทางด้านของน้องอายาเนะนะฮะอายาเนะคริสต์มาสนั่นเองฮะคือผมเกลือมากเกลือตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้เพิ่งจะมาได้ตัวละครตัวนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าก่อนที่ผมจะได้อายาเนะน้องคริสต์มาสตัวนี้นะฮะผม เปิดเกลือมาเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ CAT ORDER ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมหรือว่าขอบคุณแฟนๆ Princess Connect Re Dive ทุกคนนะฮะที่ให้เสียงตอบรับมาอย่างดีเนาะโอเคยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ มาเป็นของพี่เถอะนะ นิ่ง <laughs> นิ่งกริบเลย โอ้โหทั้งขาวทั้งไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือตามจริงผมกะว่าจะเก็บไว้เปิดทางด้านของ ยุยนะ 1,500 ฮะ 1 โล ถ้ามาก็คือว่าจบฮะโลเดียวสั้นๆง่ายๆเนาะ ถ้าไม่มาก็ โรยเกลือฮะ <laughs> ไม่เจอกันมาโรยเกลือถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะฮะ ไปอายานี้ มา โอ้นิ่ง เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่โหลดล่ะแต่มันเป็นสีลุงอะทำไมมันไม่โหลดฮะผมโดนแกงมะเนี่ย อ่ะตัวแรกฮะ ฮิโยริ ตัวถัดมาฮะมิโซงิฮะ ตัวถัดมาฮะคุริมิฮะ ตัวถัดมาอีกฮะเป็นทางด้านมาฮิรุนะครับผม ก็น้องวัวของเราเองฮะไป อีกตัวหนึ่งฮะ มิโซงิเช่นเคยฮะตัวถัดไปนี่น่าจะใช่นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันจะออกไหม นอกเลนหรือเปล่าวะ มิโซงินะ ทำไมยังเทาอยู่เลยเนี่ย อ่ะ โอ้ ลิโนะ เฮ้ย ไม่มาฮะท่านผู้ชม กลายเป็นน้องลีโนะแทนฮะ ผมก็ว่าอยู่ ขอให้คลิปนี้ มีคนกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆยอดซับเพิ่มขึ้นเยอะๆโอมเพียง โอ้โหนิ่ง เฮ้ยแต่ มันนิ่งอ่ะ
おめでとうございます。
โอเคโมกุไซมัส <laughs> โอ้ยอีกแล้ว คือมันนิ่งอ่ะตามจริงมันต้องโหลดใช่ไหม เฮ้ย มันก็ ซูซูเมะฮะ โอ้โหฮันนะ สาม <laughs> โอ้โหท่านผู้ชม What ตัวละครนอกเลททั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ยมีแค่อายาเนะคริสต์มาสตัวเดียวแต่ได้ตัวละครนอกเลท2ตัว
素敵な仲間が。
No! God, please, no! No! No!
素敵な仲間が。おめでとうございます。
雪だるまだってぶっちはぶっち。家族みんなでクリスマスを楽しんじゃおう。
Oh my God!
โอเคฮะ ทีนี้ท่านผู้ชมเห็นเลยใช่ไหมครับว่ากว่าผมจะได้ตัวน้องอายาเนะมาว่าผมเกลือขนาดไหนเห็นไหมฮะ
だからお兄ちゃんは
โอเค ในเมื่อผมได้อายาเนะมานะฮะผมก็จะ
私を思いっきり甘やかすように。
เหมือนเดิมเนาะเราจะมาทำการรีวิวตัวละครกันเนาะนะฮะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่มีนะฮะหรือว่าใครที่พยายามเปิดหาน้องอายาเนะฮะถ้ายังไม่มีก็ แวะมาดู skill น้องอายาเนะจากคลิปของผมก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปรีวิว skill ของน้องอายาเนะให้ดูนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมรีวิว skill นะเดี๋ยวผมจะไปอ่าน skill ให้น้องอีกฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคมาฮะสำหรับใครที่ได้อายาเนะแล้วฮะก็แสดงความดีใจด้วยฮะแต่กว่าผมจะได้ก็เกลือน่าดูเลยนะฮะโอเคสำหรับน้องอายาเนะคริสต์มาสนะครับผม มาดูทางหน้า skill กันดีกว่าเนาะโอเคฮะ skill แรกฮะ ทำ damage กายภาพสูงมากฮะแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนฮะและลด HP ตนเองด้วยนะฮะ effect skill ฮะบอกว่าทำ damage กายภาพ 2,794 นะฮะ ใส่ศัตรูตัวเดียว ใช้ HP ตัวเองนั่นเองนะครับผมโอเคฮะ skill ถัดมาฮะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนเองปานกลางเอ้ยไม่ใช่สิตนเองอย่างมากนะฮะเป็นการเพิ่มพลังนะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแทนฮะตามจริง skill นี้จะกลายเป็น skill stun นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะโอเค skill ถัดมาฮะเป็น skill บอกว่าทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าและทำให้กระเด็นน้อยเล็กน้อยนั่นเองฮะ ก็เอฟเฟกบอกว่าทำ damage อย่างเดียวเลยนะ คือรวมๆแล้ว skill น้องที่ได้มาเนี่ย มีทางด้านที่จะทำ damage ล้วนๆเลยฮะการติด stun ไม่มีนะ ผมมองว่า น้องก็เป็นตัวทำ damage ที่ดีนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะใน arena เนี่ยผมว่า อายาเนะตัวเดิมดีกว่านะเพราะว่า skill น้องเนี่ย เนี่ย skill ที่2เนี่ยฮะ skill เนี้ยน้องจะทำ damage กายภาพเล็กน้อยฮะถึงจะเล็กน้อยฮะแต่พิเศษตรงที่ว่าทำให้ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยทำให้ติดสถานะ stun นั่นเองฮะมันดีอย่างนี้ฮะและมันมี damage กายภาพด้วยนะฮะก็ถือว่า ผมตามที่ความรู้สึกผมให้นะผมให้อายาเนะปกติดีกว่านะฮะเพราะว่าน้องอายาเนะเนี่ยมีทางด้าน skill ติด stun นะฮะทำให้ใน arena เนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เปรียบหรือว่าในจังหวะที่ ลงผจญภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปผจญภัยดู skill ของน้องดีกว่าว่าจะออกมาสวยเวอร์วังอลังการขนาดไหนเนาะ
美食殿の皆さん。
เอ้า อะไรเนี่ยมีอะไรมาใหม่เหรอ
ということは、そうなんです。
ไม่ได้กดเข้ามาดูเลยเนี่ย โซนาเดซึขอกดข้ามเลยนะฮะ
あはい。
คืออะไรด่านใหม่เหรอ
実は今回皆さんに何と言っても2 階の地皆さんのような。
พื้นที่ใหม่ อะไร
そのあたりは抜かり冒険の扉はなんで準備。
<laughs> ทำไมมันยาวขนาดนี้โทษทีขอไปรีวิว skill ก่อนได้ไหม
ペコリーニさんいかがしましょう。
นะฮะ อ่ะ รู้สึกว่า
そうですね。
วันนี้จะมีทางด้าน clan battle เข้ามาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่น clan battle
ここがエルピス島です。
อันนี้คือเกาะอะไร
ついに着きまし
อันนี้คือใช่ที่ Princess Heart ปะ อะไร18โอ้โห18ขีดมาอีกแล้วฮะยังไม่ได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยโอเคฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปรีวิว skill กัน คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะฮะ17เรารีวิวด่านไหนดีเนาะ เอาเป็นด่าน6แล้วกันนะ เอา6.1ดูฮะ น่าจะไหวอยู่นะ อ่ะตัวละครที่จะเอาไปก็ เอาเป็น อะไรดี เอาเป็นนี้แล้วกันเนาะเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งเนาะเอาไว้ประวก แล้วน้องอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ อายาเนะคริสต์มาสฮะมาดูกันดีกว่าว่า skill น้องจะเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cat Order ด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยว <laughs> น้องตาย ไม่ไหวเหรอ อ๋อเวล1ไม่ไหวไม่ไหว ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก โอเค2แล้วกันเนาะสัก2.7ไหวมั้ง <laughs> ไหวมั้งฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ ผมบอกแล้วฮะสำหรับทาสเกลือทุกท่านนะฮะ จะเห็น ที่ผมเปิดกาชาไปแล้วนี่มันเกลือจริงๆนะโอเค ตอนนี้ skill น้องใกล้ที่จะมาแล้วนะ ผมจะไม่กด auto นะฮะ จะกดอ่ะ provoke ไปหนึ่งทีฮะ ดึงไว้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู skill น้องกันดีกว่าว่าจะเวอร์วังขนาดไหนเนาะโอเค มา ฟืบ ควงน้องหมี home run บุ้ง ติด stun เล็กน้อยใช่ไหม ก็ถือว่าน่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราดูทีนึงครับไม่รู้ว่าจะได้ดูไหม เดี๋ยวตายนะ ปึ๊บ อ่ะ provoke มาหนึ่งทีฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออีกทีนึง อ่ะโอเคฮะ skill มา home run ก็ดูว่าน่าจะแรงกว่าตัวเก่าอยู่นะแต่ตัวเก่านี้ผมเห็นว่ามันติดมิดบ่อยเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ ตัวกิจกรรมนี่ผมยังไม่ค่อยได้ปั้นตัวอะไรมากมายเลยเนี่ย ตอนนี้ผมเล็งไปทางด้านโทโมะนะฮะ เพราะว่าผมจะเอาโทโมะขึ้น5ดาวแล้วก็จะปั้นของม่วงให้นางด้วยฮะผมค่อนข้างที่จะเชียร์โทโมะอยู่ตอนนี้เนาะ โอเคฮะก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ฮะยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะยังไงก็ขอบพระคุณมากฮะที่เข้ามารับชมกันเนาะเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปผมขอตัวไปตี clan battle ก่อนนะเดี๋ยว clan battle นี้เดี๋ยวผมจะลงให้รับชมพรุ่งนี้ละกันเนาะสำหรับ clan battle นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียว